สวัสดีครับเพื่อนๆ คลิปนี้จะมาแนะนำอุปกรณ์ที่ใช้ในการซ้อมดนตรีหรือว่าเล่นไลฟ์สดหรือว่าการบันทึกเสียงนะครับ อันแรกที่จะแนะนำนี่เป็นสวิตช์นะครับ เราต่อกีตาร์ input เข้านี้แล้วก็มีสวิตช์กด จะ output สองทางนะครับ เราอาจจะต่อที่สับสวิตช์มาตัวนี้ให้ผ่านเอฟเฟกต์ตัวนี้หรือไม่ผ่านหรือว่าใช้เป็นสวิตช์เลือกตู้แอมป์ก็ได้นะครับ เช่นสายสีเขียวนี่เข้าตู้แอมป์หนึ่งสีแดงตู้แอมป์หนึ่งหรือเราจะสลับพลิกแพลงอะไรก็ได้ ได้หลายอย่างเลยนะครับ ส่วนนี้เป็นเอฟเฟกต์ของกีตาร์โปร่งนะครับ AC Stage นะครับอะคูสติกนะครับ อันนี้เอฟเฟกต์ของ Mooer GE 100นะครับ ซึ่งตัวนี้ใช้มาแล้ว 3 ปีนะครับ มีเสียงทั้งหมด 80 เสียงที่เราสามารถเซตได้นะครับ แล้วก็ 80 เสียงจากโรงงานนะครับ อันนี้ก็จะเป็น looper นะครับ อันนี้ผมลง backing track ไว้ looper กีตาร์นะครับ ส่วนตัวนี้ก็เป็นมิกเซอร์ตัวเล็กนะครับ รวมเสียงแต่ละเสียงแยกเสียงออกมา เพื่อมาเข้าใน interface ตัวนี้นะครับ interface ตัวนี้ สามารถใช้ได้กับไมค์ทั้งเป็น dynamic แล้วก็อะไรล่ะ dynamic กับคอมเพรสเซอร์นะครับ คอนเดนเซอร์ไมค์คอนเดนเซอร์นะครับ มีเอฟเฟกต์ในตัว ส่วนอันนี้ เป็นที่รวบรวม backing track ต่างๆ เวลาเราเล่นนะครับ เนื้อเพลง ส่วนนี้เป็น OTG นะครับ ซึ่งตอนนี้ผมต่อกับ iPhone นะครับ เพิ่มทุกเสียงจำเป็นต้องมี OTG นะครับ ซึ่งเสียง output จากตัวนี้นะครับ interface นี่เข้าไปใน iPhone หรือว่าเข้าถ้าจะเอาชัวร์หรือว่าดีๆ ก็เข้าคอมพิวเตอร์นะครับ แต่นี้ผมอัดแค่ที่ไลฟ์สดด้วยโทรศัพท์มือถือ เพราะว่ามันต้องเป็นแนวตั้งก็เลยใช้ OTG ตัวนี้นะครับ ใครสนใจสินค้าตัวไหน หลายๆ สินค้ามีขายอยู่นะครับ ขอบคุณที่ติดตามชมครับ